สวัสดีค่ะ กิจกรรมนะคะ กิจกรรมตีบอลตามจังหวะ Meztli เนาะคุณ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเหมือนเดิมที่เรา อุ้ยตัวละครเขายังอยู่คุณ โอ้โห เราสามารถคุยกับเขาได้ทุกวันนะคะ แล้วก็เป็นแบบเดิมเลยนะคะ แสดงว่าเราก็รีบคุยไปเอง <laughs> มาเดี๋ยวในส่วนของวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกับคุณนักร่ายจังหวะนะคะ เสียงของการตีบอลที่กระทบเป้าหมายเต็มไปด้วยความหนักแน่นหากจับคู่กับจังหวะที่มั่นคงได้จะเป็นการเสริมแต่งที่ลงตัวสุดๆคุณคือ สวัสดียินดีต้อนรับสู่เกมนี้ ฉันเป็นนักดนตรีทั่วไปที่ได้รับการว่าจ้างจากมาสเตอร์ซีโรเนนเพื่อดูแลมิกเซอร์แดนซ์สุดเร่าร้อนแห่งนี้มาสเตอร์หรอ ใช่แล้วไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีในการออกแบบการสร้างและการบำรุงรักษาอุปกรณ์หรือแม้แต่ทักษะการควบคุมแผ่นเสียง คุณซีโรเนนเป็นยอดฝีมือที่พวกเรานักดนตรีต่าง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคุณ <laughs> ต่างเคารพนับถืออย่างที่แท้จริง ตอนที่เธอคุมแผ่นเสียงเธอไม่เคยยึดติดกับสไตล์หรือเทคนิคใดๆ แผ่นเสียงสไตล์ไหนก็เอาอยู่ แถมประสาทรับเสียงของเธอยังแม่นยำมากด้วย เสียงตรงท่อนไหนแถบแห้งเกินไประดับเสียงเกินกว่าครึ่งขั้นเสียงไม่เพราะ ต่อให้เธอใช้อะไรนะเพนป้าก็คือเจ้าเบอร์รี่ที่มันเก็บได้3ลูกต่อต้นนั่นแหละคุณ มาอุดหูไว้ก็ยังได้ยินแล้วทำไมต้องเป็นเจ้าเบอร์รี่นั้นด้วยล่ะ นี่แหละคือเคล็ดลับเจ้าเบอร์รี่นั้นน่ะเต็มไปด้วยของเหลวการฟังเสียงผ่านมันก็เหมือนอยู่ใต้น้ำสำหรับนักดนตรีแล้วถือเป็นบททดสอบที่ยากที่สุดเลย แม้ว่ามาสเตอร์ซีโรเนนจะไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ แต่ฉันรู้สึกว่าความสามารถในการฟังเสียงที่แม่นยำก็มีบทบาทสำคัญสำหรับนักรบและนักผจญภัย แนะนำให้เธอไปเรียนรู้ทักษะการฟังเสียงจากมาสเตอร์ซีโรเนนนะ โอเคฮะ <laughs> เล่นกันดีกว่าคุณสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะเล่นสองห้องนะคะ ซึ่งก็คือคอร์ดที่พุ่งเข้ามาดั่งกำแพงเสียง เราก็เลยรู้เลยว่ามันต้องเล่นตามลำดับ <laughs> ไม่งั้นคือถ้าไม่ดองไว้ฉันก็ไม่รู้หรอกว่ามันเล่นไม่เล่นตามลำดับทำได้บล็อกขึ้นเสียงเพื่อเพิ่มลูกบอล1ลูกแล้วได้รับเอฟเฟกต์กำแพงป้องกัน ใช้บล็อกไฟฟ้าที่อยู่รอบๆบอสจังหวะก็คือน้องเพนกวิน มันคือเพนกวินใช่ไหมคุณ ไม่รู้ตัวอะไรเนี่ยแหละเราเรียกเพนกวินแล้วกัน โดยใช้ปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าและกระจายเพื่อทำให้เกิดเอฟเฟกต์การทำลายล้างที่สอดคล้องกัน คุณรายละเอียดบอสจังหวะมาดูบอสจังหวะน้องดับปี้ฟอร์ตี้ฟีเบิร์ดเอาน้องเป็นนกเหรอเนี่ยจะเรียกบล็อกจังหวะธาตุไฟฟ้าหลายอันออกมาในสนามรบนะคะ ซึ่งบางอันจะใช้คุณลักษณะพิเศษเนี่ยเพื่อทำให้ลูกบอลกระเด้งซ้อนสะท้อนอย่างต่อเนื่อง ระหว่างฝ่ายตรงข้ามกับบล็อกธาตุไฟฟ้า หรือใช้ประโยชน์จากปฏิกิริยาธาตุเพื่อทำให้เกิดเอฟเฟกต์ทำลายล้างและสร้างความเสียหายแก่เป้าหมายได้ เอาชนะคุณบอสตัวนี้เพื่อชนะในการท้าทาย มีเลือดอยู่บนหัวน้องเป็นธาตุน้ำเหรอเนี่ยใช่ไหมคุณ เดี๋ยวอันเนี้ยมันจะมีให้อ่านอีกทีนะคุณ หรือคุณจะมากดอ่านตรงนี้หรือว่ามีกติกาตรงเนี้ยมีบอลขึ้นไฟฟ้าเนาะคุณที่เพิ่มขึ้นมานะคะ เดี๋ยวอันเนี้ยมีให้อ่านอีกที เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปอ่านหน้าห้องแล้วกัน ส่วนธาตุที่เขาให้ใช้โอเค คุณใส่ไป3ตัวเนี้ยแค่นั้นแหละ ตัวที่4ไม่ต้องเดี๋ยวมันเลิกลัก รอบที่แล้วเราทำเลิกลักเลยคุณ แล้วก็รางวัลเหมือนเดิมเนาะคุณให้ถึง 3,000 คะแนนของห้องนี้ ห้องที่แล้วเราได้ไป 7,000 นะคะ ซึ่งมันก็ไม่น่ายากเท่าไหร่แค่คุณเดินไปเดินมาให้วิ่งไปวิ่งมากดวิ่งกดแดชแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้มันรับลูกบอลได้โชคดีนะ มันไม่มีแบบเดินหน้าถอยหลังด้วยคุณ เอาจริงถ้ามีเดินหน้าถอยหลังนี้เราอาจจะเศร้า ตรงนี้เราอ่านแล้ว เพราะฉะนั้นเรากดข้ามนะคะ แต่อันนี้ยังเนาะ หลังจากลูกบอลทำให้เกิดปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้ากับบล็อกจังหวะ จะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ทำลายล้างที่เรียกว่าคลื่นไฟฟ้า มันจะปล่อยประกายไฟฟ้าออกมาตรงตำแหน่งที่โดนบล็อกจังหวะหรือว่าตรงนี้ทำให้สุ่มทำให้เกิดความเสียหายแก่เจ้าบล็อกพวกนี้เนาะคุณในระยะพื้นที่ที่กำหนด ทีนี้หลังจากเปิดปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าขึ้นระหว่างลูกบอลกับกระสานสะท้อนเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์ทำลายล้างคลื่นไฟฟ้าเนาะคุณเราต้องใช้เป็นตัวธาตุไฟฟ้าแล้วก็ธาตุน้ำคุณเขาใส่เป็นตัว เริ่มต้นของเมืองมอนมาให้แต่ว่าใน กิจกรรมนี้เนาะมันมีตัวที่เขา <laughs> ให้ทดลองใช้ เพราะฉะนั้นก็ใช้ตัวทดลองใช้ก็ได้ค่ะ ก็คือถ้ามันถูกบล็อกจังหวะจะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาทำให้สุ่มเกิดความเสียหายแก่บล็อกจังหวะที่อยู่ในพื้นที่ที่กำหนด ทีนี้ทำลายบล็อกคลื่นเสียงที่ปรากฏขึ้นในด่านนี้จะทำให้เกิดกำแพงป้องกันซึ่งก็คืออันนี้นะคะ ที่ขอบด้านล่างของสนาม ลูกบอลจะเด้งกลับเมื่อโดนกำแพงป้องกัน คือทำให้เราไม่เสียลูกบอลนั่นเอง โดยกำแพงป้องกันจะอยู่ 10 วินาทีนะคะ เดี๋ยวเราเอาตัวธาตุไฟฟ้ามาก่อนไหม แล้วก็เด้งไปคุณ นี่แน่ อุ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยๆค่อยๆคุณ <laughs> ค่อยๆเราจะให้มันกระเด้งไปที่บล็อกไฟฟ้าอยู่แล้วนะคะ โอเค ปล่อยอันนี้ไปเนาะ อันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นธาตุลมคุณ นี่แน่ โอ้โห เราอยากทำลายอันเนี้ย ไม่ได้ทำลายสักที นาย นี่แน่ เรา เปลี่ยนมาเป็นไฟฟ้าก็ได้ โอเค ข้างหลังเขา <laughs> โดนบอสกันใหญ่แล้ว จะได้ โอ้โห เราได้บอลมาเพิ่มนะคุณ นะคะ ทีนี้ก็ปล่อยบอล คุณมองแต่บอลก็พอนะ ได้ โอ้โห โอเค เปลี่ยนเป็นธาตุน้ำ มีบอลมันโดนกระเด้งออกคุณ โอเค ไม่โดนกระเด้งออกแล้ว ไม่ทันน้อง <laughs> น้องอย่านะ โอ้โห จะเสียบอลไปหนึ่งลูก แต่เรายังมีบอลเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ โอเค เรา ไม่ทันแล้วนี่แน่ ได้อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ โอ้โห <laughs> <laughs> ฉันเปลี่ยนผิดตัวมาตลอดเลยเหรอ อุ้ยบอลหายไปลูกนึงเราเหลือบอลโอ้โหบอลเอ้าคะแนนปัจจุบันได้ 1,200 เองเหรออ๋อแต่มันบวกเวลาใช้บวกเวลาท้าทาย โจมตีหัวหน้าเพื่อรับคะแนนอันนี้คือเรา 1,200 นี่เราโจมตีหัวหน้าเพื่อรับคะแนนแต่เวลาที่ใช้เราได้อันนี้เนาะคุณโหก็เลยได้ไม่เยอะเลยดิ ไม่เป็นไรอ้าวเรากดผิด <laughs> ทำไมไม่กดเลือกด่านโถเอ้ยเดี๋ยวเราไปรับตรงข้างในนั้นก็ได้คุณดีเจขอเราเข้าไปหน่อยตรงนี้สามารถรับรางวัลได้นะคะมันก็คือถ้าคุณออกมาเมื่อสักครู่นี้คุณกดเลือกด่านใหม่ก็ได้อันแรกนี้เป็นคอร์ดที่พุ่งเข้ามาดั่งกำแพงเสียงเนาะส่วนอันนี้โน้ตกระจายที่สัดดั่งเกี่ยวขึ้นไม่มีบอสเนาะคุณแต่ว่าทำลายบล็อกขึ้นเสียงเพื่อทำให้กระดานสะท้อนมันกว้างขึ้นเนาะคุณโอ้กระดานสะท้อนเรายาวได้มากขึ้นด้วยเหรอใช้ธาตุน้ำแข็งอาศัยการแช่แข็งจัดการกับบล็อกธาตุน้ำตรงนี้เนาะคุณเราใช้ประโยชน์จากเอฟเฟกต์พุ่งทะลวงพุ่งทะลวงคืออันไหนอ่ะเพื่อใช้บล็อกธาตุไฟฟ้าที่อยู่บนเส้นทางได้พุ่งทะลวงอันนี้เขาจะสอนแช่แข็งเนาะคุณงั้นเดี๋ยวเราอ่านไปตรงนี้ละกันมันมีเสียงเนาะ <laughs> เกิดปฏิกิริยาแช่แข็งก็คือระหว่างลูกบอลกับบล็อกจังหวะก็คือเราต้องเอาลูกบอลเราอ่ะเป็นลูกบอลเป็นธาตุน้ำแข็งแล้วก็บล็อกเป็นธาตุน้ำเนาะคุณมันบล็อกมันก็จะแข็งตัวแล้วทีนี้ถ้ามันแข็งตัวแล้วโดนทำลายปุ๊บมันจะทั้งแถบเนี่ยจนก็จะไปหมดเลยนะคะแค่นั้นแหละส่วนบอลแข็งตัวก็คือเจ้านี่นี่เองก็คือบอลที่เป็น เราต้องทำบอลที่เป็นธาตุน้ำมาก่อนเนาะพอบอลธาตุน้ำกระเด้งไปเสร็จแล้วกระเด้งกลับมาแล้วก็เปลี่ยนตัวเป็นธาตุน้ำแข็ง หรือเป็นบอลน้ำแข็งมาก่อนเลยก็ได้ <laughs> อะไรประมาณนี้แล้วอันนั้นที่เขาบอกถึงมันคือเทคนิคอะไรนะพุ่งทะลวงใช่ไหม ไม่เป็นไรเราโอ้โหยายกับหลาน <laughs> โอเคไปกันสองคนนี่แหละใครเขาเอายายกับหลานมาอยู่ด้วยกันแล้วไหนมันคือพุ่งทะลวงนี่ไงพุ่งทะลวงพุ่งทะลวงก็คือน้ำแข็งกับไฟฟ้านี่เองคุณ หลังจากที่ชนก็คือทำลายบล็อกจังหวะที่อยู่ในเส้นทางของการเคลื่อนที่ว้าว อ๋อ โอเคเราเริ่มจาก น้ำแข็งมาก่อนเลยคุณ ทีนี้เราก็ ไป แล้วก็เราจะ เลี้ยงไปนะคะ เราจะนี่แน่อุ้ย มันโดน มันพุ่งทะลวงอยู่คุณ <laughs> มันพุ่งทะลวงกันอยู่นี่แน่ เราทำลายอันนี้ก่อน แต่ว่า มันไม่ได้อะดิ โอเคน้องพุ่งไปน้องไม่พุ่งทะลวงแล้วคุณแต่เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะอันนี้เดี๋ยวเราให้ ให้เขาขึ้นไปข้างบน แล้วมันก็จะทำลายกันไปอันนั้นมันไม่ติดกันนะดิ <laughs> มันไม่ติดกันมันก็เลยแบบ โอ้โหเราได้ บัฟซิลลี่ไม่ใช่บัฟซิลลี่บัฟโมลานี่ <laughs> อันนี้ได้พุ่งทะลวงมาเนาะคุณแล้วก็ได้น้ำแข็งมานะคะ เอาน้ำแข็งไป ไป มันพุ่งทะลวงมันเลยไม่โหอันนั้นมันใช้เวลานานซะด้วย เราฮ่า <laughs> โถเอ้ย คนเรา อันนี้ไปน้องไปเด้งกันอยู่ข้างในโอ้โหมันไม่เด้งข้างในด้วยคุณงั้นเราเด้งอันนี้มันจะได้ทำลายกันไปให้หมด 3,700 แล้วนะคุณเราว่าเท่านี้น่าจะพอนะ เดี๋ยวเรายืนยิงแป๊บหนึ่งคุณ <laughs> นี่ไงล่ะมันพุ่งทะลวงไปก่อนปล่อยมันพุ่งทะลวงไป <laughs> พุ่งไปตีลูก <laughs> มันรีบทำลายเพื่อรับบัฟคือ รับอยู่เอา ทำลายบล็อกขึ้นเสียงสำเร็จแล้วเราได้บัฟอะไรอ่ะ <laughs> เราได้บัฟอะไรฟะ อันนี้หรือเปล่า อันนี้หรือเปล่าเนี่ย ฮ่า โอเคไปทำลายหนึ่งอันไปโอ้โห นี่แน่อุ้ยมันอยู่ข้างในนั้นปล่อยเดี๋ยวเรายิงอันนี้แล้วกันคุณ ได้ น้องจังน้องติดอยู่ในนั้น <laughs> แต่ได้มา 6,700 เนาะคุณอันเนี้ยมันเลยได้คะแนนเยอะถ้ามีบอสมาด้วยมันก็จะเป็นคิดคะแนนอีกแบบหนึ่งนะคะระหว่างนี้เราก็เก็บตรงนี้เลยละกันเนาะคุณเก็บข้างในเก็บข้างนอกก็เหมือนกันแหละ <laughs> เราไม่ค่อยชอบอันที่มีบอสเท่าไหร่เลยมันเหมือนกับว่ามันต้องมุ่งไปตีบอสอะไรประมาณนี้แต่เรา control บอลไม่ค่อยเก่งเนี่ยแหละคุณโอเคกิจกรรมของวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เอ้าตรงนี้คือพื้นที่ที่มันเป็นต่อสู้นี่ว่ะใช่ไหมคุณแล้วเราก็วิ่งวิ่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม <laughs> แล้วทุกคนก็เห็นเราวิ่งหมดเลย <laughs> เขินๆแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณที่รับชมค่ะแล้วคุณมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ยตรงนั้นมีอ๋อ monster อ๋อถูกต้อง ตรงนั้นมีแคมป์แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณที่รับชมค่ะชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ